ดีค่ะ ทักทายสบายดีกันนะคะ โอ้ยลงรถก่อน <laughs> ขี่มอไซค์พ่วงมาตัดหญ้าพี่น้อง โอ้ย มาตัดหญ้าแล้วก็มาไอ้นี่ด้วย โอ้ยไปเอามะนาวมาจากไหนเนี่ย ตัดหญ้าพี่น้อง ตัดหญ้าแล้วก็ มาทำความสะอาดต้นกล้วยด้วยเนี่ย มาตัด ตัดใบทำความสะอาดใบให้เขา นี่ค่ะ ทำความสะอาดใบเรียบร้อย มาตัดหญ้าด้วยมาตัดไอ้ใบกล้วยโอ้ยอันนี้กำลัง รัดยอด มะม่วงอ่อน ยอดยอดกำลังรัด แล้วมะม่วงมะม่วงไอ้นี่มะม่วงอะไร สามฤดูหรือเปล่าเนาะโอ้ยกำลังแตกยอดพี่น้องดู ยอดงามงาม นี่ค่ะ ทำความสะอาดต้นกล้วยเรา ปีนี้คงจะออกเครือแล้วมั้งคงจะได้เวลาออกเครือแล้ว เนี่ย ทำเอาใบเอาตัดใบมันออกที่ใบไม่งามแล้วก็เอาไว้ที่โคนต้น นี่ก็มะพร้าวเราปลูก ปีนี้ขึ้นปีที่สองนะคะ อีกต้นหนึ่งหนอนหนอนมันขึ้นหนอนมันเจาะเจาะเจาะข้างในมันเน่าหมดเลย นี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะมะพร้าวน้ำหอม อันนี้เราทำความสะอาด ทำความสะอาดแล้วนะคะ ตัด ตัดใบเอาบัตรออก นี่ค่ะใบเอาไว้ตรงนี้ เอาใบคุมโคนมันเอาไว้ค่ะ ชมบรรยากาศตัดหญ้า ตัดหญ้าให้วัวด้วย เนี่ย นี่มะพร้าวที่มัน มันเน่า เนี่ยมะพร้าวที่มันเน่า มันเน่าเราเลยตัดทิ้ง เกิดต้นเดียวโอ้จะได้ไปหามาปลูกอีกแล้ว อย่างน้อยมีสักสองต้นเนาะ ปลูกไว้กิน ปลูกมะพร้าวน้ำหอมเอาไว้กิน ก็ปลูกเอาไว้เผื่อลูกเผื่อหลานแหละเนาะ รุ่นเราปลูกรุ่นลูกรุ่นหลานก็จะได้กินใช่ไหม <laughs> รุ่นเราคงไม่คงไม่ได้กินหรอก <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ก็ปลูกสามปีห้าปีก็ได้กินแล้วเราก็เราก็คงจะได้กินอยู่ละมั้งเนาะ <laughs> อันนี้ฝรั่งฝรั่งเราก็ได้ผลผลิตแล้วได้เก็บขายแล้ว ได้ได้ทุนคืนแล้ว <laughs> ทุนที่ไปซื้อต้นพันธุ์มันมา พาชมสวนค่ะชมสวนแล้วก็ตัดหญ้าด้วยค่ะ เนี่ยฝรั่ง มันเน่านะเนี่ยเราเราห่อเราไม่ได้ห่อดี กำลังออกดอกเต็มเลยค่ะ เนี่ยกำลังออกดอก ฝรั่ง ยังไม่ได้ตัด ตัดแต่งกิ่งเลย ขอบคุณนะคะ วันนี้พามาชมสวนเที่ยวสวน ตัดหญ้าด้วย ชมสวนกล้วย สวนฝรั่งมะพร้าวมะม่วงเอ้ยมะม่วงมันทำไมแตกยอดเนาะดูสิพี่น้อง งามงาม ปลูกปลูกผสมผสานกันเอาไว้เลยนะคะ พี่น้องปลูกปลูกผสมกันปลูกรวมกันเอาไว้ ต้นไหนเกิดก็เกิด ต้นไหนไม่เกิดก็ แล้วแล้วแต่ปล่อยเข้าไปเนาะ ต้นไหนเจริญงอกงามก็ ดูแลกันไปเนาะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ